ครับสวัสดีครับมาพบกับบ่าวโหลนครับ มื้อนี้มาเตรียมวัตถุดิบครับวัตถุดิบ ไว้เฮ็ดต้นไม้ เม็ดมะขามเพาะเม็ดมะขามที่ผมว่าไว้ครับ นี่ เม็ดมะขาม เป็นร้อยครับเป็นร้อย พอไว้เฮ็ดในสวนของเจ้าของครับนี่เตรียมไว้ ในหัวในสวน เบิ่งหน้าเบิ่งตากันจังหน่อยครับ สวัสดีครับ พ่อแม่น้องครับ ฝากช่องหน่อยๆน้ำเนี่ยครับฝากกดติดตามน้ำเนี่ย ถ้าเห็นหน้าเห็นตาบ่ดอก ผมก็บ่ได้เบิ่งข้างหลัง เนี่ยครับ ยังกลับกล่องมันเป็นครับ ก่อนอื่นมันสุภาพเฮ็ดครับ สิไล่ตา จักหน่อยครับ เห็นบูล่ะ นี่ครับ <coughs> นี่ถอนได้ ถอนขึ้นมาได้ผมจะตัดเลยครับ ตัดหางมันออก ตัดเอาเลยเพิ่นพาเด็ดเพิ่นห่อตัด ก็เรียกว่าปลูกแบบถั่วงอก ตัดออกครับ มันจะเป็นหากฝอยๆอย่างสี่ครับ ยามนั้นมาจะได้หากหลายๆ คือของเพิ่นครับ เพิ่นพาสอนหลายซ่องหลาย ซ่องใหญ่ๆเพิ่นพาเฮ็ดได้หลายเพิ่นมีช่องที่เพิ่นเฮ็ดต้นไม้บอนไซเพิ่น มือสมัครเล่นครับมือสมัครเล่นเฮาก็เพาะ ได้หลายรุ่นแล้วล่ะก็ว่าสองสองรุ่นสองรุ่นแล้วล่ะ มันมีหากหลายๆจังซี่อย่าไปเสียดายนะครับ ตัดสำนีพ่อ <laughs> รอดครับรอดรอดเป็นจังซี่ก็รอด กำลังดีกำลังดีครับเห็นไหมครับมันมีหากฝอยหลายๆเนี่ย สำนีพอแล้ว มันก็จะเหลือประมาณอยู่สามสี่เซนนะครับ ยังหน่อยๆคือมีสองเซน จังสี่ จังสี่ถามว่าได้บอดได้ได้เยอะตัดตัดออกด้วยกันเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ครับเดี๋ยวมันออกมาใหม่ เพราะมันยังต้นยังมันใหญ่พอ บางคนมาจังสี่ได้ว่าได้ด้วยกันครับนี่ ตัดเลย แต่ไม่ต้องสั่นหลายประมาณเหลือไว้สักประมาณเซน คือสองเส้นนะครับ เหลือไว้สำนีพ่อ นี่คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นพากันเอินว่าถั่วงอก นี่คือถั่วงอกของแท้ แต่เป็นถั่วงอกมะขาม มันมีหากหน่อยๆคือฝอยจังสีจังสีดีครับตัดถิ่มด้วยหากแก้วมัน อ่าเห็นมาเหลือประมาณเส้นหนึ่งเลย เห็นไหมครับ จะกล่องมันโฟกัสบ่ดอก เหลือประมาณเส้นหนึ่งเลย มาเดี๋ยวนี้มาเบิ่งปลูกครับ ตัวใหญ่ใหญ่กองเล็กน้อย อันนี้ผมปลูกไว้หลาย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 ถุงเติบแล้ว เนี่ยปลูกก็ปลูกสิเลยครับ ลงไป ซ้ำนี่ครับ เห็นบ่ ผมฟังไป สิละ ผมฝังไว้หลายหลายถุงเติบเลย มันมามีสำนีได้ผมเตรียมไว้ เดี๋ยวผมหมุนกล้องนี่ อันนี้สองสามมือนี่นะครับ เริ่มเป็นใบแล้ว สามสี่มือแล้วครับเนี่ย บางต้นก็ยังเป็นทองงอกก็มี ประมาณสักเกือบสองร้อยต้นได้มั้งครับ เพื่อตายอ่ะ นี่นะครับเตรียมวัตถุดิบ ไว้สำหรับเป็นต้นไม้ บอนไซเล็กๆน้อยๆ ยังหลายครับมื้อนี้พาเบิ่งพ่อบักขาม เตรียมวัตถุดิบ ฝาก ฝากกดติดตามนำเนี่ยนะครับ ตรงน้อยๆค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้นำเด้อครับ สวัสดีครับ